เคยสังเกตกันไหมครับว่าทุกวันนี้เนี่ยเราใช้คำบางคำกันบ่อยมาก บ่อยจนเราอาจจะลืมไปเลยว่า เอ๊ะคำนี้มันมาจากไหนกันแน่ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆของภาษาไทยเลย อ่ะ ลองดูสี่คำนี้นะครับ แอร์ ไมค์กิโล เบอร์ โอ้โห เป็นคำที่บอกว่าได้ยินทุกวันจริงๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ที่บ้าน ที่ทำงาน หรือแม้แต่ตอนไปตลาด จริงไหมครับ มองแวบแรก มันก็ดูไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกันเลยเนอะ แต่เชื่อไหมครับว่าคำพวกนี้เนี่ยมีจุดร่วมเดียวกันที่น่าทึ่งมาก ซึ่งมันบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับภาษาของเราด้วย เอาละ เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่ามันคืออะไร เฉลยก็คือคำทั้งหมดนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันมาจากภาษาอังกฤษครับ แต่เป็นภาษาอังกฤษที่ถูกเราคนไทยนี่แหละ ย่อหรือตัดให้มันสั้นลง เพื่อให้เราพูดได้ง่ายขึ้นในชีวิตประจำวันนั่นเองครับ ยกตัวอย่างง่าย ๆ เลย แอร์จริง ๆ มันก็คือวิธีพูดแบบสั้นๆ ง่าย ๆ ของเรา แทนที่จะต้องพูดเต็มๆว่า air condition ใช่ไหมครับ หรืออย่างไมค์ก็เหมือนกันเลย เป็นทางลัดสุดสะดวกเลยแหละ แทนที่จะพูดว่าไมโครโฟนยาวๆ แค่ไมค์คำเดียวรู้เรื่อง มันทำให้เราสื่อสารกันได้เร็วขึ้นเยอะเลยครับ มาต่อกันที่กิโลคำนี้ก็ชัดเลยพูดง่ายกว่าคำเต็มๆของมันอย่างกิโลกรัม แบบคนละเรื่องเลยครับ สุดท้ายครับ เวลาจะขอเบอร์โทรศัพท์กัน เราก็พูดสั้นๆว่า ขอเบอร์หน่อย ซึ่งเบอร์นี่แหละครับ ก็คือเวอร์ชั่นย่อมาจากคำว่า number ในภาษาอังกฤษนั่นเอง เห็นไหมครับว่า pattern มันชัดเจนมากเลย ก็คือเราหยิบเอาคำภาษาต่างประเทศที่มันยาวๆ โดยเฉพาะคำที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีหรือการค้าเนี่ยแหละครับ มาตัดให้มันสั้นลง ให้มันกระชับ พูดง่าย แล้วก็เข้าปากคนไทยมากขึ้น ทีนี้คำถามก็คือ แล้วทำไมเราถึงทำแบบนี้กันล่ะครับไอ้เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ แต่มันมีคำอธิบายในทางภาษาศาสตร์ด้วย ปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยในทางภาษาศาสตร์เขาเรียกว่าการตัดคำหรือการตัดพยางค์ครับ มันคือวิวัฒนาการอย่างหนึ่งของภาษาเลยนะ เป็นเรื่องธรรมชาติมากๆ ที่ภาษาจะปรับตัวเองให้คนพูด พูดง่ายขึ้น สะดวกขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นครับ ที่สำคัญคือการทำแบบนี้มันไม่ใช่การใช้ภาษาแบบผิดๆนะครับ ไม่ใช่เลย แต่มันคือความฉลาดของภาษาพูดเลยด้วยซ้ำเป็นทางลัดที่สร้างสรรค์มากๆ ที่แสดงให้เห็นว่า เฮ้ย ภาษาเรามันปรับตัวเก่งนะ เพื่อให้เข้ากับความต้องการของคนที่ใช้มันจริง ๆ แล้วเรื่องเนี้ยมันก็สะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้น เกี่ยวกับตัวตนของภาษาได้ดีมากๆเลยครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่า ภาษาเนี่ยมันไม่ใช่กฎที่ตั้งไว้และห้ามเปลี่ยนนะครับ แต่มันเหมือนสิ่งมีชีวิตเลย เป็นเครื่องมือที่ปรับตัวตลอดเวลา มีการหยิบยืมคำจากภาษาอื่น มีการเปลี่ยนแปลง มีการพัฒนา ทั้งหมดก็เพื่อให้มันตอบโจทย์การใช้งานของพวกเราให้ดีที่สุดนั่นแหละครับ ดังนั้นสิ่งที่เราอยากจะสื่อก็คือ ทุกๆ ครั้งที่เราพูดคำว่า เปิดแอร์หน่อย หรือขอไมค์หน่อยเนี่ย รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเรากำลังมีส่วนร่วมในวิวัฒนาการของภาษาไทยอยู่ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ภาษาของเรามีชีวิตชีวาและไม่หยุดนิ่งครับ เรื่องนี้ก็เลยทิ้งท้ายเป็นคำถามที่น่าคิดมากๆเลยนะครับว่า ในโลกยุคนี้ที่เทคโนโลยีใหม่ๆ วัฒนธรรมใหม่ๆ มันเข้ามาหาเราตลอดเวลา คิดว่าคำภาษาอังกฤษคำต่อไปที่จะถูกเราคนไทยเอามาย่อ จนกลายเป็นคำติดปากคำใหม่เนี่ย จะเป็นคำว่าอะไรกัน